ดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับ วันนี้วัน <coughs> ที่ 13 ตุลาคม 2566 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทย ก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกจิตรเมืองนนท์ประจำวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2506 ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในเวลา 10 นาฬิกานะครับ วันอาทิตย์นี้นี่จะมาไวนะครับมา 10 นาฬิกาซึ่งทางช่อง PPTV 36 นี่ติดการถ่ายทอดมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกนะครับนะก็เลยเลื่อนเวลามานะครับรวมถึง วันอาทิตย์หน้าด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น <coughs> วันอาทิตย์นี้ก็ไวหน่อยนะครับนะผมเองนี่ก็เตรียมข้อมูลมวย วิเคราะห์ คู่มวยก่อนชกไว้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วทุกช่องนะครับนะเสาร์อาทิตย์6ช่องนี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่าจะต้องเดินทางออกจากบ้านไวนะเพราะมวยชก 10 โมงนะครับนะต้องถึงเวทีก่อนที่มวยจะชกนะครับ สำหรับการที่ผมทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยขึ้นทางช่อง YouTube นั้นผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณภาคยก77ครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักต้องแอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ PAKYOK77 ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงการันตีเรื่องของความยุติธรรมและก็การดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดนะครับถ้าเกิดว่าผมชี้ตัวเล่นหรือว่าทำใบเกี่ยวออกมาชนะ 4-0 ไม่ว่าช่วงไหนก็ตามก็รับโบนัสทันที1กำปั้นนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับเดินเข้าตู้แล้วดูว่าข้อมูลมวยยังมีน้อยตัวเล่นตัวเชียร์มีช้านะครับถ้าชอบมวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนมวยชกทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคนนะครับภาคมวยด้วยสมองสมาชิกเสียยากครับไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆนะครับภาคมวยด้วยความสุภาพเรียบร้อยนะครับไม่ด่านักมวยไม่ด่าใครทั้งสิ้นนะครับนะก็ผมเองภาคคนเดียวครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ก็เดือนละ 1,000 บาทนะครับก็ถือว่าไม่แพงครับนะสำหรับการทำงานอย่างหนักนะครับนะเพื่อให้สมาชิกได้เปรียบนะครับนะดูว่าจะไม่แพงนะครับนะ 1,000 บาทสัปดาห์ก็300รายวันก็วันละ200ฟังเฉพาะวันอาทิตย์เดียวก็เดือนละ600 บาทแล้วก็บริการใหม่ซึ่งกำลังรับความนิยมก็คือฟังเฉพาะช่อง 7 ช่องเดียวนะครับมวยหูนะครับฟังช่อง 7 ช่องเดียวนี่ตอนนี้กำลังฮิตมากนะครับในรับความนิยมมากเพราะว่าผมเชื่อว่ามี คนจำนวนมากครับนะที่ดูมวยช่อง 7 ช่องเดียวนะครับหรือว่าลุ้นเชียร์ช่อง 7 ช่องเดียวแล้วกลับเลยนะครับก็100 บาทต่อครั้งนะครับต่อสัปดาห์นะครับ100 บาทฟังช่อง 7 ช่องเดียวนะครับคือพูดง่ายๆเลยพกผมเข้าตู้ไปด้วยครับนะไปลุ้นไปเชียร์มวยช่อง 7 การันตีว่าข้อมูลมวยไม่เป็น2รองใครแน่นอนนะครับสัปดาห์นี้ผม ลุ้นแชมป์ด้วยนะครับนะมีคะแนนนำอยู่ในการแข่งขันมวยแข่งขันทายผลมวยช่อง 7 นะก็7 สัปดาห์นะครับซึ่งผมเองก็นำอยู่20 คะแนนก็สัปดาห์นี้การันตีว่าข้อมูลมวยช่อง 7 นั้นวิเคราะห์กันเน้นๆเหมือนเดิมนะครับ ท่านใดที่ชอบลายเสียงก็ลายเสียงมี2กลุ่มลายเสียงธรรมดาฟังเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็เดือนละ400 บาทแล้วก็ลายเสียง VIP ความไวระดับ 5G นะครับนะเป็นรองมวยเพียงเล็กน้อยก็เดือนละ700 บาทฟังกันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทั้ง2กลุ่มก็จะมีใบเขียวลงให้ในกลุ่มนะครับนะเพราะว่าผมเป็นมวยหู เพียงคนเดียวของประเทศไทยก็ว่าได้ครับนะที่ชี้ตัวเล่นก่อนมวยชกทุกคู่รู้ส่งนักมวยทุกคนนะครับ ใบเขียวก็คือตัวรุ่นตัวเชียร์หลังช่างนะครับนะก็คือฟันธงหลังช่างก็คือใบเขียวของผมก็เดือนละ300 บาทนะชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถติดต่อผมได้ก็ ID Line Happy Boss 206 อยู่ที่ใต้คลิปตลอด แล้วก็เบอร์โทรก็ 0827511988 นะครับนะต้องการสมัครแบบไหนอย่างไรก็สามารถโทรไปสมัครได้ตลอดเวลานะครับนะที่ 0827511988 นะครับ ท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผม1ครั้งนะครับนะหรือว่าไลค์นี่จะน้อยไปครับสำหรับการวิเคราะห์มวยแบบละเอียดยิบนะเพราะว่าการวิเคราะห์มวยของผมนั้นเป็นการหวังผลนะครับนะหวังผลไม่มีการวิเคราะห์แบบมั่วๆหรือว่า วิเคราะห์ไว้ไปก่อนนะครับนะข้อมูลจริงฟังในสายแบบนี้ของผมไม่มีนะครับนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการวิเคราะห์มวยของผมนั้นจะมีความแม่นยำที่เสถียรมั่นคงมากๆนะครับนะฟังผมแล้วก็ไม่ต้องไปฟังใครอีกเพื่อให้เกิดความสับสนนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์บอลวีเคเขาใหญ่พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินกำไลหยกเล็กสิทธิ์กำไลหยกนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก106 ปอนด์ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงซุปเปอร์บอลนี่ก็เป็นมวยขวาครับนะรูปร่างซุปเปอร์บอลนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกกับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีท่านนอกปิดในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะอาวุธหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าออกได้ดีครับหมัดศอกก็ออกแม่นพอใช้ได้นะครับนะถีบได้ตั้งว่าจังหวะนอกนี่จะวุฒิมวยเหลี่ยมนอกหักล้มเตะนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะ เดินมวยก็มีอาวุธนำเตะต่อน้ำปล้ำรับปตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไว้ด้วยสู้เข่าในก็ทำได้แล้วคอตีแล้วก็มีขวางหน้าดันแทงพอได้นะครับยังไม่แข็งนะลูกขวางหน้านะครับนะแล้วก็มีหมัดมีศอกของสู้ก็สมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของซุปเปอร์บอลวีเคเขาใหญ่ในปัจจุบันอายุ 17 ปี 165 เซนจากจังหวัดพัทลุงน้ำหนักปล่อยๆใน 51 กิโลกรัมเวท ชกประจำนี่ก็จะอยู่106 ปอนด์ปี 66 ชกไปแล้ว 5 ครั้งก็ชนะ 3 เป็นการชก 2 ครั้งในยกที่ 2 ยกที่ 4 แล้วก็แพ้ 2 ครั้งเป็นการแพ้นก 1 ครั้งในยกที่ 2 ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วทั้งหมดใน 8 ครั้งชนะนกชกในเวทีเมืองกรุง 3 ครั้งในยกที่ 2 3 4 แล้วก็แพ้นก 1 ครั้งในยกที่ 2 นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินกำไลหยกสิทธิ์กำไลหยกนะครับนะก็ เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาว ทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บกันวุฒิของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงนะก็แข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้านี่พอใช้ได้นะครับหมัดศอกก็ถือว่าได้ดีเดินซ้ายต้องขวาจังหวะนอกนี่แต่วุฒิว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับก็ยังไม่เก่งมากนะครับนะก็เดินมวยนี่ก็มีอาวุธนำครับนะแต่ต่อยนำปล้ำรัดตีกดแขนไล่แขนแต่ว่าไม่ค่อยชอบวงในเท่าไหร่นะลูกขวางหน้านี่ดูว่าจะเป็นรองนะครับนะแล้วก็โดนหนักๆแรงๆก็มีว่าเรรวนชวนเสียวไส้ได้ตลอดเกมแล้วก็สมองมวยกับโปรจิวเจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านกำไรหยกนี่ปัจจุบันในอายุ17 ปีเท่ากันสูง 165 ก็สูงเท่ากันนะครับนะเวทน้ำหนักชกประจำก็อยู่ประมาณสักไม่เกิน104 ปอนด์ในชก106 ก็ถือว่าเพิ่มเวทขึ้นมา2 ปอนด์ ปี 66 นี้ชกไปแล้ว4 ครั้งนะก็ชนะ2ครับเป็นการชนะ1ครั้งในยกที่2แล้วก็แพ้คะแนน2ครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว6ครั้งแพ้น็อกคู่ชก1ครั้งในยกที่4และก็ชนะน็อกคู่ชก1ครั้งในยกที่2นะครับแต่ก็นักมวยทั้งคู่ก็เคยชกที่เวทีแห่งนี้กันมาแล้วนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับมวยคู่นี้นี่ขึ้นไปก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับนะทางด้านของฝ่ายแดงนี่เป็นมวยสไตล์ที่ขยันอาวุธกว่านะครับนะก็ดูว่าวงนอกวงในนี่ก็ดูว่าจะดีกว่าด้วยแล้วก็โดนหนักๆแรงๆนี่ก็ดูว่าจะทนทานแล้วก็ธาตุมวยจะดีกว่านะครับนะ ฟังมวยหูให้ปีมวยไทยวิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้แล้วนะครับนะขึ้นมาก็ใส่ไปเลยครับนะมวยกำลังไหว้ครูอยู่นะเชียร์ไปที่ทางด้านของซุปเปอร์บอลวีเคเขาใหญ่ได้ทันทีครับมีราคาดีๆ451ออกตัวบางทุนกิน2ข้างไปก่อนนะครับนะ คนอื่นนี่ที่ฟังหูคนอื่นนี่ยังไม่ได้เล่นเลยนะเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าจะให้เล่นตัวไหนแต่ถ้าฟัง มวยหูมวยไทยในมวยคู่นี้ก็มวยขึ้นเวทีก็ใส่ไปที่ซุปเปอร์บอลได้ทันทีนะครับนะดูว่า ธาตุมวยดีกว่าหัวจิตใจดีกว่าโดนหนักๆแรงๆในหรือว่าทนได้นะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชกวงนอกเก่งครับแต่ว่าวงในนี่ไม่เท่าไหร่นะโดนเข่าในสะดุ้งตลอดเลยนะครับนะ ชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของซุปเปอร์บอลวีเคเขาใหญ่นะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวพัฒนาฝ่ายน้ำเงินจอมทัพ พุ่นพันม่วงนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก112 ปอนด์สำหรับทางด้านของศรีธนนชัยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือบูนเข่าใดครับรู้กับได้เก็บการรุกทำได้ดีมีทั้งนอกปิดทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวปัจจุบันอายุ16 ปี160 เซนจากสกลนครน้ำหนักปล่อยๆก็55 กิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็112 ปอนด์ปี66ชกไปแล้ว2ครั้งก็ชนะ1และก็แพ้น็อก1ครั้งในยกที่3ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วทั้งหมดใน15ครั้งแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง3ครั้งในยกที่3ยกที่4ยกที่5และก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะชนะน็อกทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจอมทัพพุทธบ่าม่วงได้นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจอมทัพพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับนะจอมทัพพุ่มพันธุ์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบชัดเจนนะครับนะทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบู๊สู้ดุดันยัน5ยกรับบุญของชกท่าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับอาวุธมวยหลักๆนี่ก็ดูว่าจะครบเครื่องนะคือประเภทขยันอาวุธนะครับนะเดินขึ้นไปก็เดินใส่เข้าใส่นะครับส่วนทางด้านของฝ่ายแดงนี่ก็เป็นเข่าในเหมือนกันนะครับนะเป็นเข่าในเหมือนกันแต่ว่าลูกขวางหน้านี่ผมดูว่าเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินแล้วก็ ทางด้านฝ่ายแดงนี่ ในเรื่องของ รูปร่างนะจะเสียเปรียบด้วยเพราะฉะนั้นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนั้นจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างพอสมควรนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านจอมทัพปัจจุบันอายุ15 ปี175 เซนนะก็ถือว่าสูงโย่งยาวจากอยุธยานะครับน้ำหนักปล่อยๆใน54 กิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็112 ปอนด์ปี66ในชกเยอะนะครับนะชกไปถึง7ครั้งเลยก็ชนะ5แพ้2ชกไปที่เมืองกรุงมาแล้ว8ครั้งยังไม่เคยชนะน็อกใครและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครเช่นกันเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ผมก็เลยอ่านว่าน่าจะสู้กันยัน5ยกนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่ก็ถือว่าเป็น มวยที่อาวุธมวยนั้นไม่ได้หนักแรงทั้งคู่นะครับนะเพราะเป็นมวยเข่าในด้วยกันนะครับนะเมื่ออาวุธน้ำหนัก ไม่ได้หนักแรงก็มาพิจารณากันว่าหัวจิตหัวใจใครดีกว่ากันนะครับนะโดนกัน ทีต่อทีในใครดีกว่านะครับนะสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงก็เคยแพ้น็อกไป3ครั้งนะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินไม่เคยแพ้น็อกใคร ในการชกนะครับในการชกเวทีเมืองกรุงนะครับเพราะฉะนั้นหัวจิตหัวใจของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนั้นย่อมดีกว่าถ้าหัวใจไม่ดีชกเวทีเมืองกรุงมา 8-9 ครั้งต้องมีแพ้น็อกบ้างนะครับนะส่วนทางด้านฝ่ายแดงแพ้น็อกมาถึง3ครั้งก็แสดงว่าโดนไม่หนักไม่แรงทางด้านฝ่ายแดงก็ทิ้งตัวได้นะครับนะเพราะฉะนั้นวัดกันที่หัวใจฝ่ายน้ำเงินดีกว่านะครับนะ มวยไทยหัวจิตหัวใจนี่จะต้องมาก่อนนะครับนะเรื่องอื่นแก้ไขได้เรื่องหัวใจนั้นเป็นเรื่องที่แก้ไขยากนะครับนะผมเองก็ชอบมวยที่หัวใจดีกว่านะครับนะก็ให้ ชอบไปที่ด้านของจอมทัพพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับนะดูว่าอย่างน้อยๆต้องมีราคาซื้อขายออกตัวได้นะครับนะเข้าไปก่อนนะครับนะมวยขึ้นเวทีนี่ใส่ได้ทันทีเลยหัวใจดีกว่านะครับนะการันตีว่าโอกาสที่จะแพ้น็อกนั้นมีน้อยมากนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงไม่เคยน็อกใครมีแต่โดนน็อกนะครับชี้ตัวชอบประชักก็ยังชอบไปที่ด้านของจอมทัพพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ สำหรับรายการมวยของช่องอตกเวทีอตกนะครับวันเสาร์นี่ผมไม่สามารถที่จะวิจารณ์ขึ้นทางช่อง YouTube ได้เลยเพราะว่าเป็นการขุดมวยมาชกกันบ้างมวยไม่รู้จักบ้างหาข้อมูลมวยยากนะครับนะผมก็เลยไม่ได้วิจารณ์อีก2ช่องนะบอกตามตรงเลยว่าไม่ได้วิจารณ์อีก2ช่องเพราะว่าจัดมวยถือว่าใช้ไม่ได้นะครับนะจัดมวยอ่อนไปแล้วก็ขุดมวยมาชกกันผมเองก็ไม่รู้ว่าสภาพนักมวยที่หยุดหายไปนานหลายๆปีนั้นจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่มวยหูของท่านที่ท่านฟังอยู่นะครับว่าจะวิเคราะห์วิจารณ์หรือว่าจะชี้ให้ท่านลุ้นเชียร์กันแบบไหนอย่างไรนะครับส่วนสมาชิกมวยหูของผมก็การันตีว่าผมหาข้อมูลให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับนะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอตอนที่นักมวยมาชั่งนะเดี๋ยวนักมวยชั่งนี่จะต้องดูสัมภาษณ์นักมวยด้วยนะครับว่านักมวย สัมภาษณ์กันแบบไหนอย่างไรและผมก็จะมาทำใบเขียวให้ทุกคู่นะครับนะผมเองการันตีว่าเป็นมวยหูคนเดียวของประเทศไทยที่ชี้ตัวเล่นก่อนชก 100% นะครับนะยังไงผมก็ต้องชี้ให้ได้นะครับว่าก่อนชกผมชอบใครนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของอสูรน้อย สิทธิ์จากสิงห์พัฒนาของฝ่ายนนบราซิลบูลสุราชนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกับพิกัด125 ปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์นี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็จะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือผู้บุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกปิดในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนาทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตใจก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านอสูรน้อย ปัจจุบันอายุ 23 ปี 165 เซนจากแม่ฮ่องสอนนะครับนักมวยทางเหนือนี่การันตีในเรื่องของหัวจิตหัวใจเหนียวหนึบอย่างแน่นอนนะครับน้ำหนักปล่อยๆใน 62 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 125 ปอนด์ปี 66 ชกไป 3 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการชก 1 ครั้งในยกที่ 4 และก็แพ้คะแนน 1 ครั้งแต่ว่าหยุดหายไปนานประมาณสัก 4 ปีนะกลับมาชกไว้ 3 ครั้งแล้วครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงชกเวทีเมืองกรุงมานี่ก็ประมาณสัก 6 ครั้งชนะนกเจ้าของ2 ครั้งนะชนะนกนี่2 ครั้งเลยและก็ไม่เคยแพ้นกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะตอนนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายทหารนะครับในค่ายทหารเลยนะครับแม่ทัพภาค 3กองทัพภาคที่ 3 ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลบราซิลบูลสุราชครับบราซิลบูลสุราชนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างในจะสูงยาวได้เปรียบนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรูปได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านบราซิลบูสุราชนี่ปัจจุบันนี้ก็อายุ 19 ปีนะอายุ 19 ปีอายุ 17 ปีสูง 170 จากกระบี่ ปี 66 นี่ก็ชกไปแล้ว3 ครั้งนะครับนะก็ ชนะ2นะครับเป็นการชก1ครั้งในยกที่3แล้วก็แพ้คะแนน1ครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว8ครั้งนะ ก็ชนะนกชก3ครั้งแพ้นก1ครั้งยกที่4สำหรับมวยคู่นี้นี่ก็ต้องถือว่าเป็นมวยเก่าๆกลับมาใหม่นี่กลับมาชกทางด้านบราซิลนี่มาชกที่เวทีอตกได้เพียงครั้งเดียวนะพอครั้งที่2นี่ขึ้นเป็นรองคู่เอกเลยก็ถือว่าคู่มวยนั้นอ่อนนะครับนะก็ถือว่าคู่มวยนั้นอ่อนแต่ว่ามวยคู่นี้ก็พอที่จะวิเคราะห์ได้นะครับนะว่าทางด้านของฝ่ายแดงนี่ซึ่งเป็นมวยซ้ายนะครับนะหัวจิตหัวใจดีอาวุธมวยนี่จะหนักแรงทุกลูกนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ผมนี่ก็สรุปไว้ว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนั้นไวกว่านะจังหวะนี่ไวกว่าแล้วก็ฝีมือมวยวงนอกดีกว่าอาวุธมวยมากกว่านะครับนะแล้วก็มีหมัดศอกที่อันตรายกว่านะครับอันนี้คือผมจะเวลาผมวิเคราะห์มวยเสร็จเนี่ยผมจะสรุปเลยว่า <coughs> นักมวยคนนี้มีตรงไหนนะครับนะก็พอที่จะเทียบเคียงกันได้ว่าทางด้านของฝ่ายบราซิลนะครับนะเกมยืดเยื้อยาวไปนี่ผมดูว่าบราซิลนี่ มีโอกาสมากกว่านะครับเพราะว่า ฝีมือมวย วงนอกดีกว่าน่าชิมเราข่าวนำก่อนและอาวุธมวยนั้นมากกว่าด้วยนะครับนะแพ้นอกก็ยังชนะในได้เพราะว่าชกวงนอกวงในเก่งพอๆกันอาวุธมวยนั้นหนักแรงกว่านะครับแต่หัวจิตหัวใจนี้ก็ถือว่าพอกันนะครับชี้ตัวชอบคนช่างก็ยังชอบเป็นเช่นของบราซิลบูสุราชนะครับ คู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงสิงห์สยามพีบุญหลายพบกับทางด้านข้าฝันเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์มวยคู่นี้ก็ชกกับพิกัด127ปอนด์ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงสิงห์สยามก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างนี่ดูว่าจะได้ลอยเล็กน้อยนะครับนะ ปกตินี่ชกกับใครนี่จะตัวเล็กกว่าสั้นกว่าเตี้ยกว่าแต่ว่าวันนี้นี่ดูว่าไม่เสียเปรียบนะครับสำหรับทางด้านข้าฝ่ายแดง ก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างสูงยาวได้ลอยนะครับทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในลุกรับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมแต่จริงๆก็มีทั้งนอกทั้งในนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของสิงห์สยามพีบุญหลายในอายุ19ปี165เซนจากจังหวัดพังงา ปี66ชกไป5ครั้งก็ชนะ3แพ้1และก็เสมอ1ครั้งนะครับชกเวทีมวยกรุงมาแล้ว25ครั้ง ชนะน็อกคู่ชก2ครั้งในยกที่3ยกที่4และก็เคยแพ้น็อกคู่ชก2ครั้งในยกที่3ทั้ง2ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายมวยเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์เพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์ก็เป็นมวยซ้ายเช่นกันนะคู่นี้นี่ซ้ายเจอซ้ายนะครับรูปร่างนี่จะเสียเปรียบชกเล็กน้อย ทรงมวยก็เดินหน้าท้าชนบูสู้รุนแรงยัน5ยกเตะต่อย ขาเตะขาเจาะยางขว้างกระจกตบหมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับได้ก่อนนะครับเป็นมวยที่อาวุธมันหนักแรงหัวจิตหัวใจในหัวใจเพชรเลยครับนะยังไงนี่คู่นี้นี่สู้กันยัน5ยกหนักแน่นอนแต่ว่าในเรื่องของฝีมือมวยอะไรต่างๆนี่ทางด้านของเพชรทองนี่จะเป็นรองนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์ปัจจุบันอายุ19ปี163เซนจากนครศรี เป็นแชมป์120ปอนด์ของเวที7มนนี้ด้วยนะครับนะปี66นี้ชกไป3ครั้งก็แพ้ทั้ง3ครั้งนะครับนะก็แพ้นกในยกที่1กับยกที่2เลยก็คือไปชกมวยวันนี่ผมดูว่าอาการหนักเลยนะโดนคือเป็นมวยที่ป้องกันตัวเองไม่เป็นนะคือจ้องจะทำคนอื่นอย่างเดียวแต่ว่าคู่ต่อสู้สวนมานั้น ป้องกันตัวไม่เป็นโดนสวนหงายท้องประจำเลยนะครับนะช่วงหลังช่วงนี้ก็ต้องกลับมาชกมวยไทย5ยกครับเพราะว่าไปชกมวยวันนี่ดูว่าจะโดนหนักแพ้นอกตลอดนะ ชกเวทีบางกรุงมาแล้ว25ครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชกใน8ครั้งเป็นการ ชนะภายใน3ยก เกือบทั้งหมดเลยนะครับนะแล้วก็แพ้น็อก2ครั้งในยกที่2กับยกที่3แต่มวยวันนี่แพ้น็อกยกที่1ก็มีนะครับนะเพราะฉะนั้น ดูว่าช่วงนี้นี่สภาพร่างกายในของทางด้านของเพชรทองก็ค่อนข้างที่จะกรอบไปนิดหนึ่งนะครับ มวยคู่นี้เป็นมวยซ้ายเจอมวยซ้ายด้วยกันนะครับผมก็ไปไล่ดูการชกของมวยคู่นี้ว่าเมื่อเจอมวยซ้ายด้วยกันนั้นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะก็พบว่าทางด้านของสิงห์สยามเวลาเจอกับมวยซ้ายก็ชนะประมาณสัก 70% ก็ถือว่าอนุมานได้ว่าไม่แพ้มวยซ้ายนะครับ สภาพร่างกายในผมดูว่าตอนนั้นสิงห์สยามดีกว่านะครับนะแต่ว่าต้นๆนะครับมวยคู่นี้ต้นๆนี่ต้องใจเย็นเล่นช้านะชอบสิงห์สยามต้องใจเย็นเล่นช้าต้องไว้คอยช้อนรองเพราะต้นๆนี่เพชรทองเนี่ยเขาเดินลุยแน่นอนยังไงในราคาไปเพชรทองก่อนนะครับในซื้อง่ายขายคล่องเข้าเพชรทองได้ทันทีนะครับมีราคาดีๆก็ออกตัวซื้อขายบางทุนมาลุ้นทางด้านของสิงห์สยามพีบีหลายผมดูว่าฝีมือมวยของทางด้านสิงห์สยามนั่นดีกว่าถ้าไม่หล่นนะครับนะถ้าไม่หล่น สิงห์สยามดีกว่านะครับนะปลายดีกว่าเพราะมวยคู่นี้ก็จะต้องลุ้นเชียร์ไปตามทรงมวยนะครับนะมวยขึ้นเวทีร้องส่งร้องไปที่ทางด้านของเพชรทองมีราคาเพราะว่า3ยกนี้น่าจะออกนำก่อนมีราคาดีๆ4-5-1หรือว่าต่อยได้หล่นได้หลับก็รับเต็มแต่ถ้าเกิดว่าไม่หล่นไม่หลับก็มีเวลาให้ขยับขยายซื้อขายตัวบรรทุนนะครับนะก็ไปลุ้นที่ทางด้านสิงห์สยาม ซึ่งทรงมวยก็ เราลุ้นเชียร์มวยแบบมีชั้นเชิงอ่ะนะไม่ได้เล่นแบบไม่รู้อะไรเลยนะครับนะฟังมวยหัวปี แล้วเนี่ยก็ต้องลุ้นเชียร์กันแบบนี้ตามทรงมวยนะครับ ชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปเรื่องของสิงห์สยามพีบุญหลายน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆด้วยฝีมือมวยวงนอกที่เหนือกว่านะครับแต่ว่าลูกหนักแรงนั้นเป็นรองนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับรายการของ วันอาทิตย์สกิจเมืองนนท์นะครับก็ต้องบอกว่าอีก2ช่องวันเสาร์นั้นไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ขึ้น YouTube ได้นะครับเนื่องจากว่าคู่มวยอ่อนนะคู่มวยขุดมวยมาชกไม่รู้สภาพของนักมวยถ้าเกิดว่าให้ไปผิดผมก็โดนด่าอีกนะครับนะเพราะว่ามวยถูกนี่จะเงียบกริบนะไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดว่ามวยผิดเมื่อไหร่นี่ทักด่าเสียอย่างง้นเสียอย่างนี้นะครับนะแต่ว่าพอมวยถูกนี่ไม่มีใครขอบคุณแม้แต่คนเดียวนะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันในวงการมวยของเรานะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ